กล่าวสวัสดีครับกล่าวสวัสดีเพื่อนๆอ่าพี่ๆน้องๆที่รักและชื่นชอบการตกปลาทุกท่านผ่านช่องทาง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันนะครับ วันนี้อ่าก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมาตกปลาณหนองหางปงแห่งนี้อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็สนใจตกหมายนี้ก็มาเจอกันได้นะครับ ที่หนองหางปงนะครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ หลายวันแล้วครับที่ผมได้มาตกปลาณที่แห่งนี้ครับบัตรราคาสามร้อยบาทนะครับตกออกได้ทุกปลาตกได้ทุกแบบนะครับ ก็เป็นบัตรแข็งตกได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็เดือนนี้ผมจะตกที่นี่เป็นเวลาหนึ่งเดือนครับ ก็นานเหมือนกันนะครับ เสียงแหบหายไปหน่อยเพราะว่าอ่า งานกวางทำพิษนะครับ ชนกวางชนกวางด้วยกลางวันก็ตกปลานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะได้ปลาอะไรบ้างได้สักกี่ตัว ก็รอชมผมให้จบคลิปด้วยนะครับ ก็ฝากกดตามกดติดตามช่อง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันด้วยนะฮะอ่าบรรยากาศยามเช้านะครับ วันนี้ครับเข้ามาอยู่ประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวขอลงเบ็ดก่อนนะฮะ ครับเดี๋ยวผมอ่ะจะอธิบายคร่าวๆของการตกหลิวนะครับ วันนี้มาตกหลิวแล้วก็ตกหน้าดินนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างในการตกหลิวของผมนะครับช่องของผมนะครับ สาย safe นะฮะ สาย safe อ่าจะมีที่บีบน้ำนะฮะ อ่านี่เป็นกระปุกตกปลาก็จะมีอุปกรณ์ อ่า จับไม้วางคันนะครับ นะครับ วันนี้ผมจะมาตกกันแบบระยะ สี่จุดห้า นะฮะ มีที่นั่งมีถ้วยอาหารนะฮะ อุปกรณ์ก็มีทุ่นนะฮะ ทุ่นผมก็จะใช้เป็นงานของดอกอ้อนะฮะ นะครับ ดอกอ้อนะฮะ นี่สั่งทำนะครับ เป็นงานสั่งทำนะฮะ เป็นดอกอ้อนี่เป็น สั่งทำสีได้ก็เป็นลายธงชาตินะฮะ คันเบ็ดที่ใช้ คันเบ็ดที่ใช้ นี่ คันเบ็ดระยะ สี่จุดห้า คันยี่ห้ออะไรไม่รู้ลืมซะแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวมาประกอบให้ดูกัน ให้เห็นเห็นกันไปเลยฮะ นี่นะครับ นี่สายที่ใช้นะฮะนี่ครับสายที่ใช้ผมใช้ของแม็กแม็กซิม่านะฮะแม็กซิม่า สายหน้าผมใช้อยู่แปดปอนด์นะครับ ส่วนสาย main สายหลักผมใช้อยู่สิบปอนด์นะครับ กันปลาใหญ่ฮะสายยี่ห้อนี้จะเหนียวหน่อยนะฮะ ประกอบกันให้ดูเลย วิธีเข้าปลายสายก็เข้าไปชมคลิปของผมได้นะครับเข้าปลายสายแบบไหนนะฮะ นะครับผมตั้งระดับน้ำไว้แล้วครับเพราะว่าผมมาตกบ่อย ตั้งทุ่นตั้งระดับน้ำไว้เรียบร้อยนะครับมาตกวันนี้มาตกแบบ balance นะครับ ตอนเที่ยงเที่ยงจะลมลมแรงหน่อย ตกแบบ balance อุปกรณ์ต่อไปก็เป็นที่วางคันนะฮะนี่ที่วางคัน มันเสียแล้วเปลี่ยนทำใหม่ครับตัวนี้นะครับ และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเนี่ยนะครับ เหยื่อตกปลา The Big Fish นะครับนี่ครับสูตรนี้เลยครับใช้ตกชิงหลิวนะฮะนะครับสนใจก็ติดต่อผมมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ เลยนะฮะสะดวกกว่าง่ายกว่านะครับ การผสมเหยื่อเดี๋ยวผมจะให้ดูการผสมเหยื่อด้วยนะฮะ วันนี้เราดูคลิปกันไปยาวๆเลยนะครับ ผสมเหยื่อไปด้วย อ่าผสมเหยื่อไปด้วย ทำคลิปไปด้วย การวางคันของชิงหลิวนะครับให้ปลายจุ่มน้ำประมาณข้อศอกครับ เอาปลายจุ่มน้ำประมาณข้อศอกนะครับการวางคันของชิงหลิวสำหรับอ่า ผมทำนะครับเป็นสิ่งที่ผมทำ นี่ก็มีอุปกรณ์ดูดน้ำอุปกรณ์ชิ้นพวกนี้ครับ มันไม่ค่อยแพงครับเนี่ยครับ สบายครับสะดวกต่อการตกปลาชิงหลิวนะฮะที่บีบน้ำนะฮะไม่ต้องก้ม ไม่เสียเวลานะฮะ การผสมเหยื่อนะครับที่ผมผสม ที่ผมผสมสมใช้นะครับก็จะเป็นแบบนวดนิ่มนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน ผมผสมแบบไหน ดูกันยาวๆแล้วครับกับการตกหลิวนะฮะ ตก balance ผสมเหยื่อนวดนิ่มนะฮะผมจะกระถอกไปเลย หนึ่งซองนะครับ ราคาขายอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับนี่ ไม่รวมส่งนะฮะ นี่ สบายครับบีบน้ำใส่เลยฮะ นะครับ คนเหยื่อนะฮะ ไม่ต้อง ขยำนะครับไม่ต้องปั้นให้แข็งจนเกินไปนะครับเพราะการแตกตัวมันจะแตกตัวได้ยากนะครับ สบายครับมีที่บีบน้ำครับ นะครับผมก็ขยำนะฮะ ผมจะไม่ให้ผมจะไม่บีบนะครับผมจะใช้ในการขยำนะครับ นี่นวดนิ่มนะฮะ นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยครับนวดนิ่มๆนะฮะ อย่าปั้นให้มัน ใส่น้ำเยอะหน่อยอย่าปั้นให้มันแข็งหรือเหนียวเกินไปนะครับเพราะว่าการแตกตัวมันจะแตกตัวได้ยากนะฮะ นี่ครับ เวลาปลาตอดมันก็จะ แตกตัวได้ไวหน่อย อย่าลืมใส่สาย safe นะฮะกันปลาใหญ่กระชากคันเบ็ดตกน้ำ <laughs> นี่ผมจะดึง ผมก็จะดึงสาย safe อ่า เอาไว้ประมาณหนึ่ง นะครับกันสาย safe ไม่ไหลนะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการปั้นเหยื่อของผมนะครับ ผมจะเป็นการจับส่วนมากจะเป็นการจับจีบ ประมาณนี้นะฮะ ก้อนเหยื่อของผมนะครับ จับจีบเข้าไปนะฮะส่วนมากผมจะเป็นการจับจีบมากกว่าครับประมาณนี้นะฮะ ทอยเหยื่อเบาๆครับระวังอ่า เหยื่อหลุดจากตะขอ ผมจะดึงคันมาเข้าตัวประมาณหนึ่งคืบนะครับ ดึงคันเข้ามาประมาณหนึ่งคืบเดี๋ยวทุ่นลงเสร็จทุ่นก็จะ ปิ่มน้ำเกือบหายนะครับผมดันคันออกไป อ่ามันจะตกเก้าสิบองศา มันอยู่จิ๋วประมาณสอง สองข้อสามข้อนะฮะ นะครับทุ่นก็อยู่ประมาณสามข้อนะครับ มึกกะมึกกะ มึกกะเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ไอ้ไฟเกียร์น่ะ กดแล้ว มาถ่ายให้กำ เดี๋ยวห้องย้อมจ้ะ นี่เจ้าละ
ใส่ใส่สองใส่สี่ ขึ้นมาดูหน่อย
อีน่าจะ สี่นะ ถ้าใส่สองจะปุ่งแห้งเลยนี่
น่าจะ นักอย่างนั้นแต่คือจีมันใหญ่รถคนคุณ กล้องมันเงี้ยขึ้นผ้าบน
แอคชั่นเด็ดล่ะ
ตัวอะไรครับมาดูกัน ไซส์เท่าไหร่ หันแล้วนะ มันยอมเถอะมันยอม
ฮัลโหล เออดีบ่ เอ็น เขาเกษตรไปยัง
อากาศหมดอะกะนี่
ไปยัง
อากาศหมดอะกะ
คนใหญ่เลย
ของดีบ่นี่
ออกไงกะ
ฮัลโหล วัด
สี่ก็ เอ้ยโทรศัพท์เย็นก็ มาก็ทันดัน อ่า
ใส่เตา สามใส่สามใส่สี่ เป็นคนที่ยาวเนาะ
เออรู้ใจกันนะ เจ๊กอะ ก็ว่าฟองหันสักเสียหันหัวเราะอีหยัง
หืม
มันแหงหรอ
เรื่องเลี้ยงหาย ผู้มองหลังปะ ไปยอมไปยอมละ
สองสาม
ก็ไม่อะ กินอะไรเอามาให้ หวานก็ไม่พอดี อ่าเรียบร้อยครับ น่าจะไซส์ ไซส์สามไซส์สี่นู่นนะครับ
จะดังจะดังจะดึงคนเดียวจะได้หนอ บ่หันสักเตีย
เดี๋ยวมาดูไซส์กันครับ
อันนี้ขายก็
มาขายครับ เต็มปากเต็มคำครับตัวนี้ครับเดี๋ยวไปชมปลาบนฝั่งนู่นครับชัดๆเจนหน่อยครับ
เออตัวใหญ่
บึดกันกะปลาวันนี้ ได้ตัวแรกอยู่ว่าจะเอาหลับ
เออแต่ แต่ว่าแต่ว่าเขาก็ได้กันนะเนาะ บุจะมายื้อความกำกับ กินข้าวนะ มองอีสักกิโลนึงก็อีน่ะ
ประมาณสามโลป่ายครับ
แล้วก็ว่ามันยังว่าออกหนักก็เป็นว่าเลย
เลยครับสายปลาวันนี้นะครับสามโลกว่านะฮะกับปลานวลจันทร์นะครับ ใสสวยๆนะครับ ว่าจะไม่ทิ้งเซฟแล้วทิ้งอีกครึ่งครับทิ้งครึ่งหนึ่งครับ เจ้าละ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับตกปลาก็อยู่ประมาณบ่ายสามโมงนะครับผมก็ยกปลาไปทำกับข้าวก่อนครับเพราะว่าทำเมนูลาบนี่มันจะนานนิดหนึ่งก็ เอาให้ทางบ้านไปทำกับข้าวก่อนครับ นี่ครับปลาที่ได้ก็ นะครับนวลจันทร์เลยครับ ใส่อยู่ประมาณกิโลเดี๋ยวมาชั่งดูกันนะครับนี่ เออจังเอาลงเห็นละลงคนเห็นละ ช่างไม่อยู่ครับช่างไม่อยู่ครับช่างไม่อยู่แล้วก็นะครับน่าอยู่ประมาณสามโลครึ่งนะครับตัวนี้ฮะ นะครับเดี๋ยวให้ทางบ้านทำกับข้าวกัน ยะ นะครับน่าอยู่ประมาณสามโลครึ่งนะฮะ เอ
ไก่กับจุ่มปั้น
นี่ไปทำกับข้าวก่อนนะครับ เอาไป ครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกลับบ้านไปทำธุระก่อนไปทำกับข้าวก่อนนะครับเพราะว่าการทำลาบปลานี่มันก็โคตรยากนิดหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับวันนี้ครับกับหมายหนองหางปงวันนี้นะฮะสวัสดีครับ